หูยตะลิดเข้าช็อปหลุยอีกแล้วค่ะ ล่าสุดหลังจากเมื่อเช้าค่ะแอดได้นำเสนอว่ามีแฟนคลับเนี่ยได้เจอน้องลิซ่าที่ภูเก็ตใช่ไหมและก็ล่าสุดค่ะทุกคนมีแฟนคลับได้เจอน้องลิซ่าเข้าช็อปหลุยแปลว่าได้เจอน้องลิซ่าทั่วไทยของแท้เลยจ้ะแม่ เป็นรีวิวฉบับเล่าต่อกันมาอีกแล้วนะคะ เพราะว่าคงยังไม่ได้มีภาพไม่ได้มีอะไรปล่อยออกมาแน่นอนค่ะ แต่หลังจากเนี้ยอาจจะมีซึ่งพี่แฟนคลับน้องลิซ่าได้ออกมาโพสต์ทวิตเตอร์นะคะเล่าด้วยความตื่นเต้นบอกว่าเพื่อนทักมาบอกว่าวันนี้ลิซ่าไปช็อปหลุยที่นางทำงานอยู่กรี๊ดแต้มบุญแล้วก็บอกอีกว่าเพื่อนโทรมาหวีดให้ฟังว่าลิซ่าน่ารักมาก nice มากก็คือเข้าแถวรอคิวเข้าช็อปแบบที่คนอื่นรอคิวเข้าช็อปเลยไม่ได้ใช้อภิสิทธิ์แต่อย่างใด โอ้ยน่ารักมากค่ะ ก่อนอื่นใดเนี่ยก็ต้องชื่นชมค่ะว่าน้องลิซ่าไม่เคยใช้อภิสิทธิ์อะไรทั้งสิ้น ไม่เคยใช้ความ privilege อย่างก่อนหน้านี้แบรนด์ C ที่น้องไปช็อปของแบรนด์ C นะคะ ที่จริงน้องลิซ่าอาจจะซื้อในราคาที่เป็น global brand ambassador ก็ได้ แล้วก็เป็นสมาชิกก็ได้ใช่ไหมคะ แต่ว่าน้องก็ไม่ได้ใช้คูปองหน้าส่วนนั้นเลยก็ขอจ่ายเต็มนั่นเองค่ะ และล่าสุดนี้กับความน่ารักน่าชังของตาลิสที่แฟนคลับเล่ากันมาว่าแต่ว่าสาขาไหนคะเนี่ยน้องลิซ่าของเราเข้าช็อปหลุยบ่อยมาก แถมหลังจากที่น้องลิซ่าลงรูปภาพ ไม่ว่าจะเป็นถือกระเป๋าคนของทางหลุยนี่ค่ะ ก็จะมา repost ลง story แอดว่าอีกไม่นานก็คงจะมีอะไรอย่างเป็นทางการให้ได้อัปเดตกันนะคะ ตอนนี้ก็คือให้อะไรลงตัวลงล็อกก่อนอย่างไรก็ขอให้น้อง enjoy ค่ะ ล่าสุดนอกจากจะมีแฟนคลับเจอน้องลิซ่าที่ภูเก็ตแล้วนะคะ ในช่วงเช้า ต่อมายังมีแฟนคลับเจอน้องลิซ่าที่ช็อปหลุยค่ะแม่
And will you get bored of killing me? And will you get bored?